นูกเป็นอะไรลูกอึบก่อนอึบก่อนอึบก่อนเดี๋ยวแม่ออกให้หน่อยหน่อยเลย๋ยวเอาวาาไว้เอาว่าไว้แป๊บนึงแป๊บนึง ใครเอาข้าให้หนูขาเป็นไอรอนเมียนเรียววันนี้ใครเอาขาใครเอาขาเข้าให้หนูฮะโอ,าาอาาหนูหนัวเ,เข้าเองไปเปิดเปิดพัรลุ่มนะหนูวเ,เข้าเองเหรอใช่ไหมหนูวเาข้าเองเหรอ ก็บ่เมืองน้องเินเเงินเงินเงินเจลาหน้ากันกันเป็นแบบได้ฉันระเบิดบ้าขอใจเธอคือกันฟินิกเธอเล่นอะไรของเธอเธอทําทอะไรของเธอลูกทําไมเธอต้องแปลงร่างแบบนี้ <c oughs> ามาก็มาโทษไอ้ล่นเมี่ยนกันอันนี้ไม่น่าเลย <c oughs> อีกอันอีกอัน,ออนถ้าทางไม่ติดเจับเหนืหน่อยก่อนจับเหนื<ต>่อยก่อนงานไว้ก่อนงานเหนื่อย อเดี๋ยวนไมเป็นไรแล้วลูกแล้วลูกผู้ชายเราเป็นไอรอนเนี้เราเป็นแต่ยดบอกเราเป็นไอรอนแมนฮเนามีคอิีนี่หาเลียงได้หลวกคปหหาเลียงเฮ้ย่ะเป็นอะไรเปี่อแหวเอ้าเอ้ากอมมดไปนเดแล้วเอ้าเอาลเงียวกขอลเล้ามันหลนัก มาไลยหมดเจ็บมาเกฉันก็บอกขอใจเค่อกันดึ้อทิ่มไม่ได้ลูกด้ขาไม่หนุยชายหนามแม่เได้เด้ได้ลาขดเ๋ยวางเด็ดปวดเจ็บปลลเจ็บปออออกออกออกกขาขึ้นลาจ้กขาขึ้นนกขาขึ้นมีเสียไปเสียขาเสียเลยโอ้ยดื้ดทิ่มเลยวะด้อทิ่มเลยด้อทิ่มเลยขาไปด้วยหุ่นนะขามขาินาหรือยังบินเกียงเลยบัลาไปหมุนหเกาดเอะบลา หมอน,นึ่งววกด้เลกบันดาเอาไปทีบมซาไปถีมซาไม่ได้าดขาคนเอา,เอามัดใช้ขาบอกหมอด้วย <laughs>